โอเคครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกแล้ว BGXONE4 นี่วันนี้ผมรู้สึกขยันทำคลิปแปลกๆนะ เพราะอะไรรู้วะ เพราะกำลังใจ FC ทุกๆคนยังไงล่ะ กำลังใจ FC ทุกคนที่ทำให้ผมมีไฟเยอะขนาดนี้นะเว้ยเพื่อน รู้ปะเนี่ย แล้ววันเนี้ยผมมารีวิวแผนใหม่อีกแล้ว ซึ่งมันใหม่จริงๆนะเนี่ย หรือเปล่าวะ แผนบุก5ตัว แผนหน้าหลัง5เพื่อนคิดดูอะประตู1อะทั้งหมด11อะแล้วแบบ หลังตันหน้าบุกยับอะไม่รู้นะ อันนี้คือแผนแรกเลยนะที่ผมจะลองใช้เนี่ย ไม่รู้ว่ามันจะตึงแค่ไหน พร้อมแล้วไปชมกัน โอเคแล้วเราก็มาเริ่มกันแล้ว แอนดี้โคทีมเขาจะพร้อมเขี่ยนะเพื่อน โอ้โหเพื่อนผมยังไม่หายไอเลยว่ะ มันเหมือนเสลดคาคออะ แล้วทำไมเขาไม่เขี่ยบอลสักทีน่ะ โอเคเขี่ยแล้วเว้ยเอายังไงเราสกัดทิ้งแล้วโอ้โหสวยแล้วเราได้บุกโอ้โหแล้วแบตเตือนอย่างนี้สวยเลย ยังได้อยู่ ยังได้อยู่โอ้โหแล้วดู โยนเขาทำได้ยังไงดีกว่า โยนเขาทำได้ยังไงดีกว่าผมถามแค่นี้ผมนึกว่าพลาดแล้วนะมันลอดดากเขาได้ไงวะผมงงเลย โอ้โห ไปอีกแล้วครับพี่น้อง ไปส่งไปอีกแล้วโอ้โหเอ้ยได้ด้วยนะ สวย เปิดมงเกมมิ่งโปงลาง เฮ้ยมันบุกสนุกกันเนี่ยเพื่อน <laughs> เฮ้ยมันบุกสนุกกันเนี่ยเกมหลังรับแน่นเกมบุกอย่างมันนะเพื่อน เฮ้ย ธรรมดาที่ไหนนะแผนเนี่ยโคตรเกรียนอะ เฮ้ยใช้ได้อยู่นะเพื่อนใช้ได้อยู่นะแผนเนี่ยใช้ได้อยู่นะ ไปไกลๆโอ้โหไม่ไกลเลย ดักบอลดีกว่ามั้งอย่างนี้ เขาจะส่งได้ไหม ไม่เป็นไร ปรับ ปัดเลยเพื่อนโอ้ไม่เป็นไรเพื่อน เกมนี้ผมรู้สึกใจเย็นไม่ได้ว่ะผมรู้สึกพอมันได้ลูกแรกแล้วมันไฟมันร้อนอ่ะมันติดตัว ไปดิ โหไปไม่ทันว่ะช้าไปนิด โอเคดักไว้ดักไว้ใจเย็นใจเย็นตอนนี้ต้องใจเย็นแล้วดักไว้เปิดไปไกลปูม โปงลางโหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพื่อนจะดักไว้สกัดไว้สกัดไว้โอ้กระตุกนิดหน่อยกระตุกนิดหน่อย ส่งสวย ปั๊บเนี่ย เขาจะหลงปะเนี่ยโอ้โหไม่หลงว่ะ แต่เรายังไงได้อยู่ ปักติเวลายิงเลยโป้ง โหนึกว่าเข้า โหถ้าเข้าขึ้นมานี่ยังหล่ออะ ปักติเวลานี่เกือบเป็นฮีโร่แล้วอะ ถ้าเข้ามายังหล่อหล่อจริงลูกเมื่อกี้เข้านะ โอเคเรามงเนต้ามงหน่อยมงไม่เป็นไรไม่เป็นไรพลาดถือว่ายังแก้ได้ แก้หน่อยแก้เอ้ยสวยโป้งล่าง ยังไงยังไงเปิดให้ซ้ายซ้ายซ้ายครึ่ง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  double touch ไปไปไม่เป็นไรพลาดอยู่นิดหน่อย สกัดไหมสกัดได้ไหมเขาจะเขี่ยขึ้นบนโอเคพลาดพลาดบนพลาดบนเรายังวิ่งแก้ไขได้ ได้นะได้นะเขายิงไม่เข้าหรอก ได้นะเขายิงไม่เข้าหรอก เข้าได้ไงวะ ว่าไม่เข้าแล้วนะเอาจริงนึกว่าไม่เข้าแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเรามาลองดูตอนกลางเกมดูก่อนว่าถ้าเราเปิดหัวแดงมันจะเป็นยังไงผมอยากรู้เหมือนกันนะมันจะบุกมันขนาดไหนเนี่ย ชิบหายละ โอ้โหเร็วไง เฮ้ย โอ้โหเฉียวเฉียวเลยเสียวเลย สไลด์เป็นลมอะไรเนี่ย ไป ไม่เป็นไรเพื่อนโอเคสกัดได้ส่งสวย โป้ง เข้าขึ้นมาทำไงนะ เสียวหลังเลยแหละ สกัดไว้สกัดไว้เพื่อนใจเย็นไว้ใจเย็นไว้ โอเคส่งสวยยังไงยังไง ไม่มาเอาบอลใช่ไหมเรามาอย่างนี้เลยโอ้โหเขารู้แล้วไงว่าเราจะเล่นแบบนี้ เพราะเขาเจอเราเล่นอย่างนี้มา2 รอบละ โอ้โหเราก็นึกว่าคาฟูจะวิ่งเอาบอลนะ ไม่เป็นไรเพื่อนโอ้โหแล้วหลุดหลังลอยด้วย แบบนี้ เฮ้ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
เฮ้ย เขาหลอกผมด้วยผมนึกว่าเขาจะยิง stunning เขาส่ง stunning เฉยเลยผมงงเลยว่าอะไรเนี่ย ฝีมือไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่หว่า ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร เรายังแก้เกม2ได้เรายังแก้เกม2ได้ โอเคเราจะเปลี่ยนเป็นลูมินิกี้ แล้วก็ เราจะให้เขาดักเป็นไอ้นี่เลยนะ
Hay varias palabras que describen estos 45 minutos, ¿eh?
เฮ้ยไม่ใช่ deep line เราจะดักเป็น จับตายเราจะจับตายเขาเลย
Frenéticos, intensos, cambiantes, emocionantes.
จับตายเอ็มบัปเป้เขานะเพื่อน
Cuando se da un partido así, hay que dejar todo análisis de lado y simplemente gozar.
มันจะแก้ เกมได้อยู่ แล้วเราก็ นี่เปลี่ยนเป็นตรงนี้เป็นนี่เลย ยังไง เดนิสเบิร์กแคมป์ก็แก้เกมได้ไปเชื่อป่ะผมเชื่ออย่างนั้นเลยอะ ไปพร้อมแล้ว โอเคเราเปิดหัวนะโอ้โหแล้วเขาเปิด2หัว เอ้ยแล้วทำไมเกมมันเหนื่อยๆเนี่ย โอ้โหแล้วเกมเหนื่อยอย่างนี้ผมก็ ซวยแล้วดิ โอ้โห เกมเหนื่อยอย่างนี้ ไปได้ไหม แหม จะรู้ โป้ง โอ้โห ดูดิ เหนื่อยแต่ถือว่าใช้ได้อยู่นะเนี่ย เหนื่อยแต่ยังใช้ได้อยู่นะเนี่ย เอาไงเนี่ย เราต้องเปลี่ยนเป็นเน็ตนะเนี่ย เฮ้ย ผมต้องเปลี่ยนเป็นเน็ตก่อนวะ ไม่งั้นเล่นไม่ได้เลยเพื่อน เดี๋ยวทำให้เกมออกไปก่อน สวย สวย โอเค เราเปลี่ยนเป็นเน็ตแล้ว เราว่าน่าจะเล่นได้ ไม่ได้อีกแล้วเพื่อน สกัดหน่อย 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 สกัดหน่อยเพื่อน สกัดหน่อย เฮ้ย เฮ้ย ให้มันเล่นอย่างนี้ได้ไง สวยเพื่อน ไป แทงช่องสวยๆ โอ้โห แทงช่องสวยๆ โอ้โห เราไม่วิ่งกันด้วยนะ โปงลัง ปั่นบิเคอร์ โอ้โห เขารู้อยู่แล้วว่าเราจะปั่นอะ ใจเย็นๆเข้าไว้ โอเค ใจเย็นๆเข้าไว้ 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 สกัด สกัด สวยอยู่ โอ้โห เราส่งโลกอันเนี้ย แต่ยังส่งได้ ส่งสวยด้วย โอ้โห เราวิ่งขนาดนั้นไป เอาบอล อือหือ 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 แล้วถ้าเราไปได้นี่หล่อเลยนะ ไม่เป็นไรเพื่อน ยังใช้ได้อยู่ สกัดได้ไหม ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห แล้วเขาวิ่งแซงอย่างนี้ ฮาแลนด์ด้วย ฮาแลนด์นี่ชนไม่เข้าด้วย
Why are you crying?
ดูดิ โห แพ้อะ เกมนี้เราแพ้อะ ยอมนะฝีมือเขาดีด้วย แล้วเน็ตผมยังกังดูดิ ส่งหนืดด้วย เฮ้ยมันเป็นอะไร มันจะส่งหนืดไปเกินไปละ สกัดหน่อยเถอะ โอ้โห โอ้ ดูดิ ถ้ามันหนืดอะเพื่อน มันหนืดเกินว่ะ ผมเล่นไม่ได้อะ อย่าบอกว่าฝีมือผมกากและอ้างที่เน็ตนะ ไม่ใช่เลย มันไม่ใช่เลยเพื่อน ปกติผมไม่ได้เล่นอย่างนี้เนี่ย อี โอ้โห มันไม่เอาอะไรแล้วอะ โอ้เน็ตอย่างกัง <laughs> เอาเฮ้ย ดูหู ดูเน็ตดิ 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 โอ้โห ดูดิ โอ้โห ดูดิ เน็ตกังเกิน <laughs> เน็ตกังเกินดุยโห หนืดอะดุยยังหนืดอะโอ้ดูกว่าจะส่ง อุ้ยเลี้ยงไม่ไปแล้วอะเพื่อนคิดดูดิ เนี่ยวิ่งเลยด้วย
Haaland presionó bien y provocó el error del rival.
โอ้ โหตายตาย ตายจบแล้วจบแล้ว
Deben estar lamentándose
โอ้แล้ว หนืดหนืดหนืดแบบเหมือนผมบังคับหินด้วยไอ้อย่างนั้นเลย
por no haberla reventado.
อารมณ์แบบมันหนืดอะบังคับหินด้วยขนาดเปลี่ยนตัวมันยังลบอยู่เลยอะ6-2อะเพื่อนคิดเอาอะผมโดนกดขนาดนี้อะ <laughs> เออถ้าผมไม่อัดคลิปนะผมออกไปนานแล้วเนี่ยพูดจริงยอมแพ้ไปแล้วโหดูดิเหนื่อยชิบเป่ง โอ้ยโอ้ยอย่าเหนื่อยดิตัวเองตัวเองอย่าเหนื่อยดิเฮ้ย ตัวเองวิ่งสู้ฟัดหน่อย เออ ผมพูดจากใจนะเกมนี้ผมยอมแพ้เลยว่ะสู้ไม่ได้เน็ตแม่งสู้ไม่ได้ฝีมือผมก็สู้ไม่ได้ด้วย ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วย โอ้ยสู้ไม่ไหวว่าเน็ตกังเกินไปแล้วเจอกันเพื่อน